วันแม่ปีนี้นะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีรถนะคะพี่จ๋าแนะนำให้มาดูรถวันแม่นะคะ ที่เฉลิมชัยรถบ้านได้เลยนะคะ จะบอกว่าวันแม่ปีนี้นะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ว่างเข้ามาดูรถนะคะ ที่โชว์รูมนะคะ จะบอกว่าเรามีกิจกรรมสุด exclusive เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของส่วนลดของแถมนะคะ ที่สำคัญนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่จองในงานนะคะ ในงานขอย้ำนะคะ ในงานสุด exclusive อันนี้นะคะ ได้ดูหมอดูฟรีชื่อดังด้วยนะคะ เพื่อนจะบอกว่าหมอดูคนนี้นะคะ กว่าพี่จ๋าและทีมงานจะจองคิวได้นานมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญแม่นตั้งแต่ยังไม่เปิดไพ่เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะพี่จ๋าคัดมาให้นะคะ จะบอกว่าหมอดูคนนี้นะคะ ขึ้น 7 อันดับนะคะ หมอดูสุดจึ้งนะคะ ในเว็บวงในค่ะ ถ้าใครว่างนะคะ แวะเข้ามาที่เฉลิมชัยรถบ้านได้เลยนะคะ จะบอกว่างานนี้นะคะฟรีทั้งงานเลยค่ะจะว่าเป็นกิจกรรมแรกของปีเลยนะคะ ที่อยากจะตอบแทน FC ทุกคนเลยค่ะที่ให้การสนับสนุนทีมงานเฉลิมชัยรถบ้านอย่างเต็มที่เลยนะคะ ถ้าใครว่างนะคะ ไม่อยากให้พลาดงานนี้จริงๆนะคะ ฟรีทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของของแถมนะคะ ส่วนลดนะกิจกรรมอื่นๆนะคะ จะบอกว่างานนี้นะคะ เริ่มแต่ 9 โมงเป็นต้นไปเลยค่ะ แล้วพบกันในงานนะคะ จะบอกว่างานนี้ exclusive สุดๆเลยนะคะ อยากให้มาจริงๆนะคะ แล้วเจอกันวันแม่ปีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ